มาแล้วอนุวัตจัดให้ตอบคำถามชัดเจนทุกกลุ่ม 10,000 บาทเฟส1เฟส2สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 21 กันยายน 2567 และก็แน่นอนวันนี้มีการอัปเดตล่าสุดจากคุณอนุวัตจัดให้ตอบพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคำถามที่เข้าไปสอบถามนะคะสำหรับเรื่องการแจกเงินหมื่นไม่ว่าจะเป็นเฟส1เฟส2นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบัตรคนจนกลุ่มพิการผู้สูงอายุหรือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนรวมไปถึงกลุ่มทางรัฐที่ต้องแก้ไขบัตรไม่ตรงกับชื่อและก็ไม่ยืนยันตัวตนรีบก่อนโดนตัดสิทธิ์ค่ะก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปก็ถือว่าตอนนี้นะคะก็มีพ่อแม่พี่น้องสงสัยในหลายๆเรื่องของหลายๆกลุ่มนะคะที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทไม่ว่าจะเป็นเฟส1หรือเฟส2และคนที่ตอบคำถามได้ชัดเจนมากที่สุดในตอนนี้ก็คือคุณอนุวัตจัดให้นะคะและวันนี้นะคะก็น่าจะชัดเจนกันแล้วนะคะในทุกๆกลุ่มนะคะทางช่องก็นำมาบอกต่อพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณพ่อคุณแม่ไม่มากก็น้อยนะคะเดี๋ยวเราไปรับฟังคุณอนุวัตจัดให้
ตอบทุกคำถามเกี่ยวกับ Digital Wallet นะครับผมไปอ่านทุกคำถามประมวลมาให้แบบนี้คนที่ถามกันเยอะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐหรือผ่านทางโทรศัพท์มือถือประกาศผลเมื่อไหร่ประกาศผลประมาณเดือนตุลาคมนะครับซึ่งตอนนี้ปิดไปแล้วนะใครจะไปลงไม่ได้แล้วนะ 36.4 ล้านคนไปลุ้นกันเอาประมาณตุลาคม คุณจุลพันธ์บอกว่าเดี๋ยววันที่เนี่ยจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐกลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มที่ไม่มีบัตรผู้พิการ ก็คือพูดง่ายๆใครลงทะเบียนไม่ทันหรือผู้ป่วยติดเตียงหรือคนที่เป็นคนชราอะไรก็แล้วแต่ สารพัดทุกกลุ่มเนี่ยที่ไม่มีในสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยคุณจะต้องลงทะเบียนประมาณเดือนตุลาคมแต่ยังไม่รู้ว่าให้เริ่มลงทะเบียนเมื่อไหร่เดี๋ยวคุณจุลพันธ์จะแจ้งอีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้นเนี่ยคุณต้องไปลงทะเบียนที่ธนาคารออมสินธนาคารธอส.หรือธนาคารธกส.ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ส่วนกลุ่มที่1ซึ่งจะได้เงินเนี่ย25 กันยาถึง30 กันยายนนี้ ผู้พิการจะทำยังไงบางคนบัตรหมดอายุไปแล้วบางคนยังไม่ได้ยืนยันตัวตนบัตรคนจน หรือบางคนยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนบัตรคนพิการ ทีละเรื่องนะสำหรับผู้พิการที่ ตกหล่นไม่ได้ต่ออายุบัตรผู้พิการหรือผู้พิการที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้พิการก็คือไม่มีบัตรผู้พิการกระทรวงพัฒนาสังคมขยายวันให้คุณไปต่ออายุแล้วก็วันให้คุณไปขึ้นบัตรผู้พิการจนถึงวันที่3 ธันวาคมซึ่งถ้าคุณรีบไปทำ แล้วคุณไม่ได้ในรอบนี้สำหรับผู้พิการนะคุณไม่ได้รอบวันที่25คุณก็จะไปได้รอบวันที่เก็บตกก็คือเก็บตกวันไหนเก็บตกวันที่22 ตุลา 22 พฤศจิกาและสุดท้ายคือ22 ธันวาคมมิฉะนั้นแล้วผู้พิการจ๋ารีบไปต่อบัตรผู้พิการต่ออายุนะและไปขึ้นทะเบียนผู้พิการเพื่อได้บัตรผู้พิการแล้วก็จะได้รับเงินหมื่นกับเขานะครับซึ่ง ก็ไปติดต่อที่ไหนไปติดต่อที่ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับพัฒนาสังคมเนี่ยเขาให้ไปติดต่อทำที่โรงพยาบาลศูนย์แต่ละจังหวัดเขามีให้นะครับ ส่วนบัตรคนจนซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณไม่ไปยืนยันตัวตนก่อนหน้านี้พอจะได้เงินหมื่นก็กูรีกูจอจะไป ยืนยันตัวตนแล้วพอบอกลงทะเบียนยืนยันตัวตนช้าจะได้เงินหมื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยเอาพูดง่ายๆนะคุณไม่ใส่ใจหรือคุณอาจจะติดธุระอะไรผมก็ไม่ว่าคุณหรอก แต่ตอนนี้อยากจะได้เงินหมื่นนะครับและอ่ะ ก็ รอบวันที่ยืนยันตัวตนแล้วจะทันวันที่ 25-30 ไหมตอบไม่ได้แต่ถ้าคุณไปยืนยันตัวตนคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับในรอบตกหล่นก็คือ22ของทุกเดือน22อะไร22ตุลา22พฤศจิกาและ22ธันวาซึ่งจะเป็นรอบสุดท้ายถ้าคุณยืนยันตัวตนช้าโอกาสในการได้เงินหมื่นที่เป็นเงินสดคุณก็จะช้าไปด้วยโอเคไหมสำหรับบัตรคนจน บุคคลที่เป็นบุคคลล้มละลายบุคคลที่ไม่มีบัญชีธนาคาร โฆษกของกรมบังคับคดีบอกแล้วว่าจะปลดล็อกให้ บุคคลล้มละลายตามกฎหมายล้มละลายนะที่ไม่สามารถก็คือไม่สามารถเปิดบัญชีได้หรือไม่สามารถใช้บัญชีเก่าได้คุณจะได้เงินหมื่นเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าให้คุณเนี่ยไปติดต่อที่สำนักงานบังคับคดีในแต่ละพื้นที่หรือกรมบังคับคดีก็ได้มีหมายเลขโทรศัพท์ก็คือ1111กด79โอเคไหม อ้อลืมไปสำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐมี 200,000 รายชื่อ ลงทะเบียนแต่ชื่อไม่ตรงกับลงทะเบียนอันนี้ก็งงอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณต้องรีบแก้ไขนะครับวิธีการในการแก้ไขคุณเข้าไปแก้ไขผ่านแอปทางรัฐก็ได้หรือไปทำให้ชื่อของคุณกับชื่อใน ทะเบียนบัตรประชาชนของคุณมันตรงกันจะไปติดต่อกรมการปกครองอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ให้ชื่อมันตรงกันโอเคไหมและมีถึง2ล้านรายชื่อ2ล้านรายชื่อเนี่ย ประมาณว่าไม่ได้ยืนยันตัวตนไม่ได้ KYC ในแอปทางรัฐมิฉะนั้นแล้วคุณรีบไปยืนยันตัวตน นี่เป็นคำถามที่หลายๆคนถามมาเยอะนะผมอ่านนะแล้วผมก็ค่อยๆมาไล่เรียงตอบให้นะครับโอเค
ก็สรุปชัดเจนมากนะคะสำหรับใครที่สอบถามคำถามทุกคำถามมาในช่องนี้นะคะก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้รับคำตอบแล้วนะคะอยู่กลุ่มไหนต้องทำอะไรนะตอนนี้นะคะก็ให้รีบจัดการในส่วนของตัวเองด้วยนะคะและสำหรับใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะหรืออยากทราบติดตามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถไปติดตามเพจอนุวัตจัดให้ได้นะคะวันนี้ขอขอบคุณคุณอนุวัตจัดให้ค่ะสำหรับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์คลิปนี้ทางช่องก็ขอตัวไปก่อนนะคะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ